นี่ใช่แล้วสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ พี่ ว่าแต่อะไร ไพฑูรย์กับเพทายเนี่ยไม่เห็นมาหาเราสองคนบ้างเลยนั่นน่ะสิ
อีนี่ แต่งตัวลาย
เดี๋ยวกูยังไม่ออก
เร็วไป
มึงรีบไปไหนเนี่ย
กูนึก
ผู้ชายก็แบบนี้แหละ
กูออกผิด
อีเวนนี่
เออ บุษบกับบุษบง
พวกเธอ
ตายแล้วใครเนี่ย
ใครเนี่ย
อะไรเนี่ยเพื่อนพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่อีนี่แต่งตัวลายเหมือนตัวเฮี้ยเลยอะ
โอ๊ย กูว่ามึงมากกว่านี้
เอารองเท้าขาดนะใหญ่
เอา
เดี๋ยวก่อนพวกหล่อนเป็นใครกันเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
ใช่
ใครปล่อยพวกเธอมา
ฉันเองเนี่ยนะมีชื่อว่า
ชื่ออะไรบอกเขาไปสิ
ฉันเองมีชื่อว่าลูซี่
ลูซี่
ไว้ดูสิ
ใช่เป็นแฟนของพี่เพทายอะ
ส่วนฉันสีรุ่
ฮะ
สี่ลูก
เป็นเมียของไพฑูรย์
แล้วมึงล่ะมึงอะอีชุดชมพู
ชื่ออะไร
มึงชื่ออะไร
รู้ทวารบาจียะเฮ้ย
วะ
เป็นอินเดียเหรอ
นี่
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ฉันไม่ออกที่ฉันมาที่นี่ฉันต้องการที่จะมาเจอหล่อนหล่อนเป็นใครมาจากไหนฉันต้องการเอาแหวนให้หล่อนเอามานี่
ออกไปเลย หน้าด้านหน้าทนกระเทยหมดอายุ
ตบเลยตบเลยตบมาเลย
อย่ามายุ่งนะ ปล่อยไปเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย จัดการ
อย่ามายุ่งนะ
อีเจียว
ถอยไปนะถอยไปเดี๋ยวนี้เลยถอยไป
ไม่ช่วยกันเลยไม่ช่วยอะไรกันเลยโอ้โห
อืม
กลับไปประเทศมึงซะ
พอใจหรือยัง
มึงรู้จัก
ใคร
กระเทยสุขุมวิท11น้อยไปแล้ว
เอ อ
ใช่
มึงกลับไปซะ
มึงกลับฟิลิปปินส์ไปเลย
อีกระเทยฟิลิปปินส์
มึงจะไม่อีกระเทยฟิลิปปินส์
พี่ ทหารผ่านศึก
อุ้ย มันเป็นเยอะมันเป็นเยอะ
ทำไงอะทำไมมองไม่เห็นหน้าเลยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
เฮ้ยยังไงก็สู้ๆนะ
นี่มันจะหารางวัลให้เขา
นี่
ว่าเหรอ
บุษบาบุษบงขอแหวนก่อนแหวน
กูเลือกอะไรเนี่ย
ขอแหวนหน่อยขอแหวนหน่อย
ฉันเองเพไทย
เอาแหวนมาก่อนเร็ว
ขอแหวนหน่อยขอแหวนหน่อยขอแหวน
ขอแหวนหน่อยเพราะว่าตอนนี้พ่อเธอเนี่ยกำลังจะตามมาแล้ว
ทำไมพี่แต่งตัวอย่างนี้ล่ะ
มันมีเรื่องนะ
เรื่องอะไร
แบบมีเรื่องที่ต้องแต่งแบบนี้เรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยๆพูด
องค์ราชบุตรเพไทย
เฮ้ยพ่อ
องค์ราชบุตร
เฮ้ย
พ่อจ๋าใจเย็นๆนะพ่อ
บุษบาบุษบงปล่อยลูกสาวก้าวของฉันนะ
พ่อ
ไม่ ท่านต้องวางดาบก่อนท่านก็วางมีดก่อนสิ
ก้าวของฉันบอกให้ปล่อย แล้วถ้าวางแล้วจะปล่อยไหมเนี่ย
ก็ปล่อยเลยสิฉันกลัวมีดนะเนี่ย
สัญญานะ
สัญญา
พ่อวางมีดก่อนนะจ๊ะ อย่าใจร้อนพ่อ
ใจเย็นใจเย็น
วางก็วาง
วางมีดไปเลย
ปล่อยก็ปล่อย
แค่นั้นแหละ
แค่นี้ก็จบเหนื่อยแทบตาย
โอ้โห เอาแล้ว
พระองค์ท่าน
อะไร
พ่อ
ปล่อยลูกสาวกับผมฉัน
โอ๊ย
ไม่
เกี่ยวแน่นกว่าเดิมอีกเนี่ย
โอ้โหจะปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ก็วางดาบก่อนสิ
พ่อวางมีด
วางก่อน
วางแล้วปล่อยนะ
ใช่
เอาปล่อยก็ปล่อย
วางก็วางเฮ้ย
แล้ว
สลับกันแล้ว
เหนื่อย โอ้ย
อันตราย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยเฮีย
เฮ้ย
ทุเรศ
พอแล้ว
ทำอะไรเนี่ย
เห็นว่าเป็นวันเกิดก็เลยจะปักเทียนให้
มึงนี่เป็นกระเทยที่ไว้ใจไม่ได้เลย
น่าเกลียด
อุ้ยน้ำแดงเข้าปาก
พ่อเขาใจเย็นก่อนพ่อคะ
อย่า
พระประยุรวงศ์
เก็บก่อนเก็บก่อน อย่าเล่นอย่าเล่นโลหิตนี้เกิดโลหะเฮ้ยไปไหนวะ
ไหนเนี่ย
อย่าเล่นโลหะนี่เกิดโลหิต
ท่านไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรอีกต่อไปแล้ว
ไหนอ่ะ
เพราะในเมื่อ
มึงจะฟังเลย
ข้าเองเพทายเอาแหวนจากนิ้วของลูกสาวของท่าน
มุ่งอย่างเดียว
มาได้แล้ว
ไหนโชว์เลยโชว์เลยฟองโชว์เลยได้แหวนแล้ว
เราที่นี่ ดิฉันได้มี
อยู่นี่
นี่มันเรื่องอะไร
อ๋อเหรอ
ใช่
กัน
ขอได้เหรอ
อยากเห็นใช่ไหมอยากเห็นนี่
เฮ้ย
นี่
บุษบาไหนอีกวงน่ะ
นี่ อีกวงหนึ่ง
เฮ้ย
ใส่นิ้วนางสิ
คุณบุษบาบุษบง
นี่มันเรื่องอะไรกันเหรอจ๊ะ
เพราะฉะนั้น ท่านต้องยกลูกสาวท่านให้แต่งงานกับข้า
เป็นไปไม่ได้ ท่านไม่เคยนับถือข้าพเจ้าสักนิด พอรักลูกสาวก็ทำหน้าอย่างโน้นทำหน้าอย่างนี้นี่หรือองค์ราชบุตรเชื้อหงส์เหมราชสภาพแบบนี้เหรอ
อย่างนี้ก็เชื่อไม่ได้นะสิ โกหกหลอกลวงชาวบ้านเข้าไปทั่วหมดเป็นผู้ใหญ่ได้ยังไงเสียคนหมดแบบนี้
ที่นี่ไม่ใช่เขตพระราชฐาน ที่นี่มันบ้านเกล้าหม่อมฉัน เมื่อไม่ให้เกียรติเกล้าหม่อมฉันและลูกสาวคิดปลอมตัวอุบาทเช่นนี้ได้
ท่านจะทำอะไรนี่ท่านที่จะกลับคำเหรอพระประยุรวงศ์
พ่อ
ไม่ต้องห้ามพ่อนะ
ก่อนนะ
ต้องจับตัวมันมา
เอาละครับท่านผู้ชม
คำพูดไม่ใช่
เพราะคำพูดของพระพยุรวงศ์
โอ้ยโอ้ย